นี่เป็นร่องรอยความเสียหายของบ้านเรือนสะพานสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่ถูกน้ำป่าพัดในตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ แม้ว่าน้ำท่วมจะผ่านมานานเกือบ3 สัปดาห์แล้วแต่ว่าก็ทิ้งความเสียหายและอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานหลายเดือน ส่วนนี้เป็นความเสียหายหนักค่ะก็คือนาข้าวที่จมน้ำมานานนับเดือนตอนนี้ระดับน้ำยังลดลงไปอย่างช้าๆนะคะ
รอบสองนี่มัน
ชาวบ้านรอไม่ไหวค่ะต้องพากันออกหาปลาเอามาขายสร้างรายได้บอกว่าต้องหารายได้แล้วค่ะเอาไปซื้อข้าวกินในช่วงนี้
รอบสองนี่มันขึ้นมาพึบเดียวพร้อมกับที่ตำบลตับเต่าวันที่22
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
หลังจากนั้นก็ท่วมยาวไม่หยุด
ท่วมยาวเนี่ย ลงทีละนิดละนิดเนี่ย
มี หาปลามันก็ไม่คุ้มกับข้าว่เนาะ
ไม คุ้มหรอก <laughs> แต่ทำไงได้
อืม ต้องให้มีรายได้นะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนาข้าวแล้วค่ะก็ยังมีสวนผลไม้อย่างเช่นสวนทุเรียนในอำเภอเชียงของเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะ สวนทุเรียนเดิมทีค่ะเป็นความหวังของเกษตรกรแต่ว่าความหวังนี้พังทลายลงนะคะกว่าที่ทุเรียนจะปลูกได้แล้วก็เพิ่งออกผลผลิตแต่ว่ามาถูกน้ำท่วมยืนต้นตายไปก่อนตอนนี้น้ำก็ยังท่วมสูง
กว่าจะตั้งหลักได้เนาะบ่ฮู้จะยากจะได้แป้งใดก็
เพราะเราก็ฝากความหวังไว้กับมันตัว
เราฝากความหวังกับมันตัวนั้นนะ เพราะว่าเขาตั้งใจไว้แล้วว่า เราทำไว้ เผื่อตอนเขาเฒ่าแก่ไหมเขาก็บ่ได้นักเกินไปหมอเขาดูแลคนเดียวได้อย่างได้ ก็เรื่องเนี้ยเรื่องตัวเขาไปตอนเขายังแก่เขาต้องไป รบกวนลูกๆหลานๆนี่เนาะ
พอน้ำท่วมครั้งนี้มาทีเดียว
น้ำท่วมครั้งนี้มาก็ จบ ก็บ่ฮู้จะว่าอย่างไรล่ะ
ขณะที่พื้นที่เกษตรกรรมอื่นๆอย่างเช่นสวนกล้วยหลายร้อยไร่บริเวณปากแม่น้ำอิงถูกน้ำท่วมทั้งหมดค่ะแม้ว่าปีนี้กล้วยจะราคาดีนะคะแต่ว่าเกษตรกรเก็บขายไม่ได้เพราะว่าผลผลิตเสียหายไปหมดแล้วค่ะ จังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็ลากยาวมาเลยค่ะจนถึงปัจจุบันมีพื้นที่เกษตรกรรมถูกน้ำท่วมมากกว่า 200,000 ไร่น้ำท่วมครบทั้ง 18 อำเภอประชาชนได้รับผลกระทบมากถึง 34,000 หลังคาเรือนและมีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้แล้ว 5 คนค่ะ